Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้านะครับ ทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้า ทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับล่าช้าร้อยกว่านาทีเลยทีเดียวสำหรับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับต้นทางยะลา ไปทางกรุงเทพนะครับ ผ่านลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีไปแล้วนะครับ กำลังจะผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง สะพานด้านหน้านะครับเป็นสะพานเกือกม้าในย่านของชุมชน หนองปลาดุกนะครับ ก็อยู่ในย่านของชุมทางหนองปลาดุกนั่นเองนะครับ ขบวนนี้ไม่จอดชุมทางหนองปลาดุกนะฮะจะวิ่งผ่านไปเลยนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับถือว่า เป็นเที่ยวแรกของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหกเลยนะครับ สะพานลอยด้านหน้าไกลๆคือสะพานเกือกม้านะครับ อยู่ในย่านของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ กับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ ยะลา-กรุงเทพ